ยังมีอีกหนึ่งเรื่องถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าเป็นผู้ต้องหาที่ทางการจีนเนี่ยเขาต้องการตัว เป็นขบวนการหลอกลวงเหยื่อโอนเงินกว่า 456 ล้านบาทนะคะ ทางการจีนตามหาตัวอยู่ แต่ว่าผู้ต้องหานี้หนีมากบดานอยู่ที่ประเทศไทย และเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราบุกจับได้คาห้องพักเลยค่ะ
บอกเขานอน
站在这里。
อยู่กี่คน
มีกี่คนถามอยู่กี่คน 你们这个屋子里面有多少个人？มีหนึ่งคน
ชายชาวจีนคนนี้ชื่อว่านายเหลียงไอปิงอายุ 48 ปี เป็นชาวจีนนะคะ ถูกพบตัวอยู่ในบ้านพักหรูหลังหนึ่งในซอยสหการประมูลเขตวังทองหลาง ซึ่งหลังจากที่จับกุมตัวก็นำกำลังเข้าค้นตู้เซฟในห้อง เจอปืน1กระบอกเป็นปืนมีทะเบียนค่ะ แต่ว่าชื่อผู้ครอบครองปืนเนี่ยเป็นคนไทย แล้วก็ยังเจอธนบัตรทั้งสกุลเงินหยวนเงินบาท กระเป๋าดิจิทัลวอลเล็ตนะก็คาดว่าใช้เก็บเงินสกุลดิจิทัลที่ได้จากการฉ้อโกง มีเอกสารมีหลักฐานอะไรต่างๆอีกจำนวนมากเลยค่ะ
ด้านพลตำรวจเอกสำราญนวลมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่านายเหลียงเดินทางเข้าไทยผ่านช่องทางธรรมชาติพื้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมปี 67 แล้วก็กบดานอยู่ที่บ้านหลังนี้มานานกว่า 11 เดือน เจ้าตัวกับพวกถูกทางการจีนออกหมายจับครับเพราะว่ามีพฤติการสร้างแพลตฟอร์มชื่อว่า FINTOCH เนี่ยนะครับไปหลอกผู้เสียหาย กว่า100 รายลงทุนครับแต่ไม่ได้รับผลตอบแทนจริงตามที่ตกลงกันไว้แล้วเหยื่อเนี่ยเสียหายเนี่ยคิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 456 ล้านบาท
โอ้โห
เบื้องต้นเจ้าตัวปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ไม่ว่ายังไงก็ทำผิดฐานหลบหนีเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยต้องรอขยายผลสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อครับ
ค่ะอีกหนึ่งประเด็นร้อนๆคุณผู้ชมเมื่อวานนี้บิ๊กโจ๊กเรียกว่าซัดแหลกเลยนะบอกว่าตำรวจทำงานปาหีปราบสแกมเมอร์ไม่เต็มที่เรื่องนี้ผบตร.บอกว่าก็น้อมรับคำวิจารณ์ขอให้บิ๊กโจ๊กนำข้อมูลที่มีมามอบให้เพื่อให้การดำเนินการตามกฎหมายยืนยันต่อผู้กระทำความผิดเป็นระดับนายพลก็จะดำเนินการโดยไม่ละเว้นนะคะส่วนเรื่องของอดีตผบตร.กับตำรวจ200 นายที่อยู่ในการพิจารณาของกรตร.ยังไม่ขอก้าวล่วงเนื่องจากผลการสืบสวนสอบสวนยังไม่เรียบร้อยยังไม่ได้ข้อสรุปว่ามีความผิดทางวินัยหรืออาญาค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ